ตอนนี้เรามาถึงที่ทำแล้วนะคะ ตอนนี้ ลุงเรา บันไดเรา สั้นกว่าอีกคันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ตอนนี้ช่างกำลังแก้บันไดอยู่นะคะ เดี๋ยวดูตอนขึ้นนะคะว่าจะสวยไหม อันนี้รถของช่างนะคะ เนาะช่างวิทย์นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ท้ายลิงก์นะคะ นี่ตอนนี้กำลังยกขึ้นนะคะ
ไปอยู่มันไปตรงนู้นต้องเป็นขาหลังไปขาหลังเลยจับขาหลังขาเดียว
ลุงกำลังใส่หมวกนะคะ
โอ้พอดีเลย รอด
กดไว้แล้วกดไว้แล้ว
ค่อยๆหน่อย
อ่ะ ได้อยู่ เดี๋ยวแป๊บเดียวพี่อ๋อหนีบมือ
ระวังสิ
ไม่โดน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 
ไปยัง ไปใช้จับตรงกลางอ่ะ ต้องจับตรงกลาง เอายังเดี๋ยว
พอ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 
นี่สวยเลย
เหลือ
เหลืองหลัง
มิลหนึ่ง
จับข้างหลังอีก
เเดี๋ยว
เดี๋ยว
เอา อ่ะ พอ เปิดฝาดู
สวย
เดี๋ยวเยอะไหม
นี่ครับติดแล้วครับแล็ค เอ้ยออนนิ่งครับ
มันสุดได้แค่นี้แหละ มึงถอยหลังกลับมาหามึงหน่อยข้างหน้า พูดถึงว่า
ได้เยอะไหม
มันไม่เท่ากันไง เปลี่ยนเรียบร้อย
แต่คือว่าจริงๆเราถ้ามันยาวมันจะคุ้มหมดมากถ้ายาว
2.5 2.5
นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ
เดี๋ยวมาดูตำแหน่งบันได
ไปใส่แล้ว ฝั่งนี้จะเป็นบันได นี่
ออนนิ่งมันสั้นไปจริงๆเลย
นี่นะคะ เป็น
3 เมตรกำลังดีผมว่านะมันจะยาวพอดี
งานช่างวิทย์นะคะ
รถตู้ต้อง3.5
เพราะว่ามันจะยาวได้ทั้งที่
ใช่
เดี๋ยวเราจะทิ้ง
อันนี้มันจะได้
เบอร์โทรไว้ใต้ลิงก์นะคะ
มันไม่ได้ข้างหน้า
ใช่ไม่ได้ข้างหน้า
3 เมตรจะหายาก
จึ๊บ
ก็เนี่ยมันไม่มี
ชุดเรียว แต่ออนนิ่งเราสั้นไปหน่อยเราต้องสั่งใหม่
ตัวนั้น 5,800
ถ้าไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องมะม่วงพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้เราจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ